ไม่ได้เขียนแบบเป็นไทม์ไลน์เด๊ะๆอะไรแบบเนี้ยก็เขียนแบบเพราะว่ามันจำไม่ได้ไงว่าตอนเด็กเราทำอะไรบ้างก็จะเขียนแบบโดยรวมแล้วกันว่า10 ปีที่แล้วเราเป็นยังไงตอนนี้เราเป็นยังไงและ10 ปีอนาคตเราจะอยากจะเป็นคนแบบไหนอ่ะ ก็ เริ่มต้นเนาะ10 ปีแรกก็เป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานด้วยความที่เราเป็นเด็กอะเนาะแบบไม่ได้สนใจอะไรมากเรื่องอนาคตอะไรแบบเนี้ยเน้นสนุกไว้ก่อน อืมแล้วก็แบบบวกกับไอ้เนี่ยแบบแต่ว่าถึงแม้ว่าผมก็สนุกแต่ว่าผมก็รักษาเกรดอยู่เพราะว่าจำได้แบบมป.4 อ่ะอันนี้ขอขี้โม้เลยกัน4.00นะเนาะ
อืม
แต่ว่าแบบพฤติกรรมเราในตอนเด็กๆเราก็แบบว่าเป็นคนขี้เล่นแบบแล้วก็แบบบวกกับเราเป็นคนที่ขี้โมโหง่ายอะไรแบบเนี้ยควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยอยู่บวกกับพูดไม่คิดด้วยมันก็ทำให้แบบเพื่อนๆหรือ อาจารย์บางท่านอะก็ไม่พอใจในตัวผมแบบอะไรแบบเนี้ย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างแย่ก็คือความจำผมเป็นคนที่ขี้ลืมง่ายเวลาทำงานกลุ่มแบบแจกแจงงานอะไรแบบเนี้ยผมก็ขี้ลืมแบบไม่เอาของมาเนี่ยแล้วมันก็ทำให้แบบเพื่อนๆผมก็แบบไม่อยากทำงานด้วยกับผมอะไรแบบเนี้ยไอเนี่ยก็สั้นๆแล้วกัน10 ปี10 ปีที่แล้วของผมตอนม.4 ตอนป.4 ปัจจุบันผมก็เนี่ย ก็ อายุ20แล้วก็ได้คณะที่ตัวเองใฝ่ฝันก็วิศวกรรม วิศวกรรมอิเล็กก็ค่อนข้างโอเคอยู่กับชีวิตตอนเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ผมก็พอใจกับรูปร่างผมมากเพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนที่อ้วนแบบว่าแบบ อ้วนแบบน่าเกลียดเลยอะ แบบไขมันย้อยๆอะไรแบบเนี้ยก็ตอนนี้ก็แบบว่าลดหุ่นได้แล้วก็ผอมลงแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็แบบว่า ที่ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็แบบว่าแบบโฟกัสกับการเรียนอะไรเนี่ยโฟกัสกับชีวิตมากขึ้นเมื่อเราแบบโตมากขึ้นต้องมาเจอกับชีวิตความเป็นจริงอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยต้องปรับตัวไง แล้วก็พฤติกรรมในตอนนี้ก็ถือว่าดีกว่า10 ปีที่แล้วค่อนข้างเยอะมากๆแบบก้าวกระโดดเลยเพราะว่าแบบเมื่อก่อนเราติดเล่นไงแต่ตอนนี้เราจริงจังกับชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญก็เหมือนเดิมอะก็คือสิ่งที่เหมือนเดิมไม่ต่างอะไรจาก10 ปีที่แล้วก็คือผลการเรียน
ยังดีอยู่
แต่ว่า อาจจะลด ไม่ต้องเยส แต่ว่าแบบอาจจะแบบเกรดลดบ้างจาก 4.00 มา 3.5 อะไรแบบเนี้ยแต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วก็10 ปีในอนาคตผมฝันว่าผมอยากจะ มีธุรกิจส่วนตัว อยากจะมีแบบรายได้แบบ passive income แบบว่าเป็นรายได้ที่เราแบบไม่ต้องแบบไปทำงานประจำอ่ะก็แค่แบบเราเอาเงินเอาแรงกับเวลามาเซ็ตระบบแล้วก็ระบบนั้นจะทำเงินให้กับเราเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย ก็เริ่มต้นสักแสนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของผมอ่ะ แล้วก็อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นรวมถึงคนที่รักด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี ครับผมในอนาคตผมก็อยากจะเป็นคนที่แบบว่าดีกว่านี้แล้วก็อยากจะเป็นคนที่แบบว่า คนรอบข้างรู้สึกแบบโชคดีจังที่มีเราอยู่ข้างๆอะไรแบบเนี้ยครับผม แล้วก็ใน10 ปีข้างหน้าสุขภาพผมอาจจะไม่ได้แข็งแรงหรือว่ารวดเร็วเหมือนแบบเมื่อก่อนอะไรเนี่ยแต่ผมก็จะพยายามรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่ออยู่กับคนที่เรารักกับครอบครัวนานๆครับผม ครับผมก็สิ่งที่อยากจะขอบคุณตัวเองก็คือขอบคุณที่แบบว่าแบบ เราไม่ได้เป็นคนที่เกเรอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ติดเหล้าติดบุหรี่อะไรแบบเนี้ยก็ ครับผมก็แล้วก็อย่างที่สองก็คืออยากจะขอบคุณตัวเองที่เป็นลูกที่ดีกับพ่อแม่และรู้สึกแบบว่าแบบอยากหวังว่าแบบอยากให้พ่อแม่รู้สึกว่าโชคดีจังที่มีเราเป็นลูกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ อย่างที่สามก็คือแบบอยากจะขอบคุณแบบตัวเองที่ไม่อ้วน <laughs> อันเนี้ยอันนี้จริงจังเลยเพราะว่าผมกลัว body shaming มากเลยเนี่ย แล้วก็สิ่งที่อยากปรับปรุงอ่ะก็คือแบบเนี่ยโตมา20 ปีแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็เป็นแบบขี้โมโหง่ายอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเหมือนเมื่อวานเพื่อนล้อผมก็ด่าชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย แล้วก็อยาก จะปรับปรุงในเรื่องของความจริงจังอ่ะบางทีผมจริงจังมากเกินไปจริงจังแบบแทบทุกเรื่อง แบบอารมณ์เหมือนเล่นเกมอะไรเนี้ยผมก็ยังจริงจังอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวตัวเองสั้นๆขอบคุณครับผม